สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่พื้นฐานนะครับวันนี้วันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะครับผมนะวันนี้ครับผมมีแหล่งเงินทุนที่น่าสนใจสำหรับใครที่ต้องการนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับในส่วนของแหล่งเงินทุนนี้นะครับเราเรียกว่า SEasyCash นะครับนะมันคืออะไรเหรอนะมันก็คือในเรื่องของการบริการสินเชื่อเงินสดนะที่นำไปใช้จ่ายนะครับได้อย่างอเนกประสงค์นะครับโดยการสมัครง่ายอนุมัติไวนะครับไม่ต้องมีหลักประกันนะวงเงินสูงสุดนะครับผมดอกเบี้ยต่ำผ่อนนานสูงสุดสามเดือนนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามีวิธีการสมัครให้ด้วยนะครับว่ามันมีขั้นตอนรูปแบบวิธีการอย่างไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะสำหรับใครที่มองหาแหล่งเงินทุนที่เป็นสินเชื่อเงินสดนะครับเรามาดูในเรื่องของคุณสมบัตินิดนึงนะนะครับว่ามีคุณสมบัติโครงการอะไรรายละเอียดแบบไหนนะครับผมก็สามารถที่จะดูได้ในเว็บไซต์นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูคุณสมบัติกันนิดนึงนะครับคุณสมบัติเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าต้องมีบัญชีนะครับผู้ใช้ของ Shopee ที่ลงทะเบียนแล้วนะครับต้องเป็นสัญชาติไทยด้วยนะนะครับอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนี่นะครับผมอันนี้คือเป็นคุณสมบัติแล้วก็เงื่อนไขการสมัครนะนะครับรายละเอียดของสินเชื่อนะครับมีอะไรนะครับก็อย่างที่แจ้งไปนะเป็นสินเชื่อเงินสดนะครับดอกเบี้ยเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีวงเล็บนะครับเป็นลักษณะลดต้นลดดอกนะครับผ่อนรายเดือนเนี่ยนานสูงสุดเท่าไหร่ครับสามเดือนอ่านี่คือเป็นรายละเอียดของสินเชื่อนะครับมาดูขั้นตอนนะครับการสมัครนะครับยังไงบ้างนะครับก็เราก็จะต้องเข้าไปที่หน้าหลักนะความหมายคือเข้าไปแอปพลิเคชันของเขาก่อนนะครับเสร็จแล้วก็จะเลือกนะครับตรงหน้าหลักนะครับซึ่งตรงหน้าหลักเนี่ยนะครับมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นในส่วนของตัวอะไรครับ SEasyCash เลยนะครับซึ่งก็รับวงเงินสูงสุด สองหมื่น บาทตัวนี้นะครับผมนะเราก็กดตรงนี้เลยนะครับเมื่อเรากดมาแล้วนะครับก็จะมาสู่ในขั้นตอนที่สองนะครับมันก็จะขึ้นว่าให้ท่านเนี่ยสมัครเลยนะครับนะแล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับเพิ่มเติมอ่ะก็จะมีตรงนี้นะครับก็จะมีวิธีการสมัครอ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับเมื่อขั้นตอนที่สองเสร็จแล้วเนาะในการคลิกสมัครเนี่ยนะครับก็มาสู่ขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สามก็บอกว่านะครับในเรื่องของการรออนุมัตินะครับภายในหนึ่งวันนะครับพร้อมกับทราบวงเงินที่ได้รับการอนุมัตินะครับแล้วก็เริ่มใช้งานได้ทันทีอ่ะอันนี้คือเป็นขั้นตอนของการสมัครนะเมื่อเราได้นะครับทำการอนุมัตินะนะครับก็สิ่งที่เราต้องทำต่อเขาเรียกว่าวิธีการขอสินเชื่อนะครับนะขั้นตอนมาเหมือนเดิมครับท่านก็จะต้องกดนะครับมาที่นะคำว่าสมัครขอสินเชื่อนะครับตามด้วยนะครับผมกรอกจำนวนเงินที่เลือกนะครับแล้วก็ระยะเวลาที่ต้องการนะครับอันนี้ก็แน่นอนฮะว่า สองหมื่น บาทซึ่งท่านอาจจะไม่เอา สองหมื่น ก็ได้เพราะว่าเขาอนุมัติมาอาจจะเอาแค่ หนึ่งพัน ก็ได้หรือ สองพัน สามพัน ก็ว่าแล้วแต่ท่านที่จะสะดวกนะครับนะครับเมื่อเรากรอกใส่ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเงินนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการผ่อนชำระอันนี้ก็เลือกสองเดือนหรือสามเดือนอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่านนะนี่คือขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนที่สามเนี่ยนะครับสำหรับการขอสินเชื่อครั้งแรกนะครับก็ให้ลงนามทำสัญญา ในสัญญาเงินกู้นะครับผมอันนี้ก็จะมีรายละเอียดถูกไหมก็อ่านรายละเอียดนะครับในส่วนของตัวเงื่อนไขนะครับสัญญาตัวนี้ให้ดีก่อนนะครับย้ำเนาะเพราะว่าจะได้เข้าใจเนื่องจากในเรื่องของการทำธุรกรรมการเงินพวกนี้นะครับเราก็จะต้องเข้าใจถึงรายละเอียดของข้อมูลของแต่ละโครงการด้วยนะครับเมื่อเข้าใจเรียบร้อยนะครับข้างล่างสุดมันก็บอกว่าให้ท่านเนี่ยติ๊กถูกข้าพเจ้าได้อ่านเข้าใจและตกลงนะครับผูกพันตามข้อกำหนดและเงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้ในสัญญาให้สินเชื่อ SEasyCash นะครับวงเล็บสัญญากู้ข้างต้นกับบริษัทนะครับ C Money นะครับวงเล็บ Capital จำกัดนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของตัวรูปแบบของการติ๊กถูกในเรื่องของการอ่านเข้าใจแล้วก็ยินยอมยอมรับนะครับเสร็จแล้วก็ลงนามสัญญาเลยนะครับผมนะตามนี้นะครับเมื่อท่านลงนามสัญญาแล้วก็เป็นไปตามเงื่อนไขและรูปแบบรายละเอียดที่เขาว่าไว้นะอันนี้อ่านดีๆย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะเสร็จแล้วครับผมนะก็มาสู่ในเรื่องของการรับเงินสินเชื่อโอนเข้า Shopee Pay ทันทีเลยนะครับก็จะปรากฏแบบนี้การขอสินเชื่อได้รับการอนุมัตินะครับเงินสินเชื่อของคุณจะถูกโอนไปยัง Shopee Pay เร็วๆนี้นะครับผมนี่ก็เป็นข้อความข้อมูลที่แจ้งให้กับพวกเราได้รับทราบนะครับในรายละเอียดของสินเชื่อเนี่ยมันก็จะบอกอีกนะว่าวงเงินดังกล่าวถูกไหมครับท่านได้รับเท่าไหร่นะท่านจะผ่อนกี่เดือนถูกไหมก็จะมีบอกเดือนละเท่าไหร่เนี่ยก็มียอดการแจกแจงรายละเอียดตรงนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ต่อปีก็มีระบุไว้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะอ่ะนี่เป็นขั้นตอนวิธีการประมาณนี้นะครับท่านนะอ่ะยังไงก็ลองดูรายละเอียดประกอบเพิ่มเติมถ้าสนใจนะครับทีนี้ในส่วนของการกู้แล้วก็แน่นอนครับว่าจะต้องพูดถึงในเรื่องของการที่เราจะผ่อนชำระคืนเออนะครับผมว่าเราแล้วเราจะคืนเขาอย่างไรล่ะมาดูกันครับมาดูวิธีการชำระเงินคืนบ้างนะครับนะกรณีที่เราจะชำระเงินคืนนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็แน่นอนครับเวลาเราเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชันแล้วนะครับมาสู่หน้าที่เรียกว่า SEasyCash นะครับมันก็จะมีปุ่มที่เรียกว่าชำระนะนั่นคือขั้นตอนที่หนึ่งท่านก็กดอะไรครับชำระนะครับเมื่อกดชำระแล้วมาสู่ขั้นตอนที่สองเนี่ยนะครับก็ระบุจำนวนเงินนะครับก่อนเลือกช่องทางการชำระเงินแล้วก็คลิกอะไรครับชำระเงินนะครับผมก็แค่นี้เองนะครับผมก็จะมาสู่ขั้นตอนที่สามก็แสดงว่าอะไรครับเราเนี่ยนะทำการชำระสำเร็จแล้วจำนวนเงินเท่าไหร่ช่องการชำระผ่านที่ Shopee Pay นะครับเวลาการชำระคืนช่วงไหนอย่างไรรหัสอ้างอิงนะครับนี่ก็จะเป็นในเรื่องของวิธีการชำระเงินคืนนะนะครับภาพประมาณแบบนี้นะครับท่านนะลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับผมนะก็ลองดูนะครับสำหรับในเรื่องของแหล่งเงินทุนนี้นะครับก็สามารถมีวิธีการนะให้ท่านดำเนินการไม่ยากนะครับสำหรับใครที่มีแอปพลิเคชันของ Shopee อยู่แล้วก็ดำเนินการเพิ่มเติมนะประมาณตามที่เราแบ่งปันไปนะครับอย่างไรถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมท่านก็สามารถที่จะนะครับเข้าสู่การเว็บไซต์นะครับหรือโทรสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับผมภาพประมาณแบบนี้เอามาเล่าสู่กันฟังให้กับท่านได้รับทราบนะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับ ช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้ว ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ